อสม. เพราะเมียผมก็เป็น อสม. ครับ พอเป็น อสม. นี่ พอได้เดือน 600 กับผัวไม่ไกลนอนแก่แล้ว พอผัวเข้าแก่ก็ใส่เสื้อลายดอก แล้วเดินตอกส้นน้อย พอเราถามว่าไปไหนอะน้อง มันว่า
ชุม ชุม
มันบอกว่าชุม แต่มันไปนั่งเล่นเกมอยู่ ผมรู้ไปครับ พี่น้องครับ จ้า ผมเป็น อบต. ผมจะไม่มี อสม.
ไซ
เพราะ อสม. นี่สะอาดครับ สะอาดครับ พอผัวอีกินข้าวหยิบถ้วย มันว่าถ้วยล้างแล้วก็จริง แต่ว่ายังมีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน เราอีกินน้ำหยิบแก้ว มันว่าแก้วล้างแล้ว แต่ยังมีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเราหิว มันว่าไก่ล้างแล้วก็จริง แต่มีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมล้วนเลยครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็น อบต. ผมจะไม่มี อสม. ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเลือกผมเป็น อสม. นะครับ แล้วผมจะไม่มี อบต.
ไอ้ไรไม่รู้ เนี่ยมันเปลี่ยนซะแล้วเหรอกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มี อบต. เพราะมี สต.
สต. ย่อมาจากอะไร
ส้มตอนครับ สต. ต้องอยู่กับ สวป.
ก้อย
ใส่น้ำปลา
ใส่ตรงไหน
ใส่ใน สต. เปรี้ยวๆ เค็มๆ ครับ
อร่อยไร อบต. ย่อมาจากอะไร
อบต. องค์การบริหารธนาคารเพื่อการเกษตร
อร่อยไร เมาแก่ตาย เมานัก
ผมดีใจที่พี่น้องชาวห้วยกอบเขายอดให้โอกาสผม พี่น้องชาวสี่แยกกันดารนอน ชาวนามันทุกท่าน พี่น้องชาวรัชโรจน์ ชาวห้วยดา พี่น้องชาวนาขาวและย่านตาโยง ผมรักทุกคน ไปถึงพี่น้องชาวทับเหลียนและป่าเตียงครับ
ไอ้ไรวะ
ผมรัก ผมชัดเจน
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
ของใครเนี่ย
ของมึงนั่นแหละ
ของกู
เออ ไปรับซะ
ถ้ากูยืมของมึงรับแทนได้ไหม
ไม่ได้เลย
เฮ้ย เวลามึงยืมของกูโทรได้ไหม
ไอ้โทรมันโทรได้เลย แต่ของกูมันรับไม่ได้
จริง กูเร็วกันเลย เห็นมึงรับไม่ได้
ปลื้อ
กูไม่ได้อะไร
ไปรับโทรศัพท์เร็วๆ โทรศัพท์มาดู
แล้วมันมารถไรไอ้เด้งมาลงรถตรงไหนอะ
เดี๋ยวกูถีบตัวเดียว
อ๋อ มารถถีบเหรอ เดี๋ยวไปรับเองก็ได้ วุ่นวายคนมีธุรกิจมาก หรอ ใครนี่ ตักชิ้นเหรอ
อย่าเรื่องบ้าหยอ
ว่าเพื่อน
โอ้ เปือนเลยตักสิน
ชิ้น ในตัก ได้ยินไหมเพื่อน อันเพื่อนลบเมืองใต้ต่อไหนอะเพื่อน มาเล่นน้องสาวมั้งนะเพื่อนควรจังพูดแล้ว
โอ้ก้อยนั่น
ชิ้น ว่าเพื่อนชิ้น ไม่นี่น้องสาวเตอนะ ออกกอดว่ารถตะว่าอายุเกิน7 ปีก็ไม่เข้ากรุงเทพ รถไฟก็ย้ายวิ่งไปนะเพื่อน เพื่อรถไฟเพื่อเขาก็ก๊อกเลย ฮะ อ๋อเพื่อนไม่รู้เสีย ลองทำเลยนะ จ้า อยู่ไหนจิน
แต่น้องอยากมาแรงกว่าที่มันอยู่แค่โรงพักนั่น
หาลงปากกลัวได้นายก็ว่าจะวันตุบอยู่เนาะ ไม่ใช่นายที่นี่เด้อ ที่นี่ก็ดีใครโตุบแล้ว
แต่ก็ตุบเมืองอยู่
ครับจิน อยู่ไหนเพื่อน เป็นวัดจ้าเพื่อนเรา
รวย ถ้าหากว่ารู้จักราชาสินชัยแล้วจะรวยมาก
รวยกัน
รวยมาก
กับนายห้างคอยเคยรวยว่า
ราชาสินชัยรวยกว่า
พยัดนั่งกับราชาสินชัยว่ากู
ไอ้แก้วตัวเดียวเป็นราชที่ราชาสินชัยนะ กูอยู่นี่กูไม่ไปติดไปน้อย จริง โอ้เตตำปลูเพราะฉะนั้นตอนเดียวใจต้องขอลาก่อน มั่มพอที่ก็รอบกล่าวกระหม่อมนายโตไม่มีอะไร ที่จะไว้พรให้กับม่อมปอก็ให้กล่าวกระหม่อมโชคดีกล่าวกระหม่อมลาแล้วครับ อ้าว
เจอได้ไหมล่ะ เจอได้ กูปูนเตืองตรุบัน ได้ใต้ตันแล้ว รู้จักกันนะว่ากูใกล้ปักปัวกูปลานุ
เห็นแบ่ง
มาใจปลาธรรมดาเว้ย ไปในตาลอมกันแล้วกันเลย ในยามที่ปองปองเนี่ยนึกว่าเบียร์นะ รู้จักกันแล้วคุยรอบเป้า กูนี่แหละปูนแต่ตรุบัน อย่าร้อย ไอตัวล่างอันยอมันนอกเหียกัน เจอได้ไอ้เบ้า
เตียงจันโอจ้า อ้าว
ตกใจก็อดเลยกู มานั่งลั่งเปือนกว่าป้ากินรอบวงมึงนะ กูไปไม่ก้าวเลย เล่าแปรปลาไหลคืนนั้น ปิด นะ กุมก็ตรวจไปลองนาพ่มปิดไปแล้ว ไม่ปลื้มหรอกมา กับมึงกูไม่ตื้อเราพี่น้องกัน นะ
ครับ
ผม
เติ้นไม่โกรธ
ไม่โกรธกูเคลียร์ได้ตัวลังดู หนังรถเครื่องนี่ใจหนังเฉยๆใจไม่ได้ตั้งบอกคนขับมั้ง ใจไม่บอกคนขับมั้งไว้จนคน มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุยจุย ก็อย่าพูดแบบนั้น ใจไม่ได้ตั้งถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี้ไม่ใจจนกู
จริงครับนี่ผมไม่เห็นทางเลยแต่มันไม่บอกเพราะผมในจนเติน
เนี่ยมึงคนขับรถได้ใจมึงไม่แล่ตั้งเอง
ผมขับรถตรงเลขเข้มไม่นะ ความเร็วเกินตำรวจจับ
ทีหลังมึงแล่ตั้งแต่กูแล่เข้มไม่ให้เอง คนเราทำไรทำไมดี ทำไมดีอย่ามีปัญหา แค่รถมาชนคน ใช่ไหมล่ะ หนังลังที่ลังแล่ตั้งมั้ง โอ้ยบ้านนี้ว่าเรื่องอีตายห้องแล้วกูเลย มีได้มีมั้งแหละ ห้าเรื่องคนแล้ว คนเราพูดจ้าพูดโยนในกรอบอย่าเย้ยเรื่องเพื่อนอย่ามาร้อย จิตจี้มีม คนเราแม่เอ้ยแม่พูดด้วยความดีและไงปลอปลอปากหน้าปากกีมากู้กันมึงยัยมาแต่ไหน จิตจี้มีม ทำได้เรื่อยหลายเบาวัน จิตจี้มีมจิตจี้มีม แล้วไงจุ้ย ว่าเพื่อนเบา มาผมบายอนี่ อย่ามาย่อกับกูกูคนหัวขาด เนี่ยอย่ามาย่อ จิตจี้มีม ก็โทษกับไม่ปลื้อ กับมึงกูไม่เกลียด กูเกลียดได้ตัวยืนลังดก ยืนเปรตปลื้อไม่บอกเผื่อนว่ารถที่จน ลำเกี่ยวเรื่องกับกูลาวก็อ่ำบ้าหลายบ้านกูเลย เกิดมาใจให้เปลืองงบที่จิ้น จิตจี้มีม โอ้พ่อบาญาดานะกูโบคุยตอบวัน แยม และเราเป็นเด็กดาวดาว แยม แม่มันใจกล้องดานะแม่เป็นผู้มีพระคุณนะ แม่เกิดกูมแกแม่โตรามันแกน้อยกูแหละเกิดกูนักตั้งกาวลูกเป็ด อย่าด่ากันแยม ให้ได้หลายเปรตโนตีแยมก็หลัง ให้โนจิตชี้มิม ให้ตีแยม ตึงกูอยู่ครั้งเหยียดแม่ เนี่ยก็ยายเห็นไหม30 บาทไม่มีปัญญาซื้อกันรู้อย่างละเห็นไหม
อยู่เฉยๆล่ะ บาท หวนไม่เลิก
อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีไรเคลียร์กันนะลงนะ พี่ลงนู้นกันอย่ารบนะพี่ลงนะ
เว้นกับมึงไงบ้ากว่าป้าตะเมกับมึงกูตบแยม จีจีมี
เห็นไหม
อ้าวมึงย้อยเฉยๆ